ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAIL VAGRANT นะครับผมก็ส่วนคลิปนี้ก็จะมาสอนแก้ OpenIV Offline นะครับผมสำหรับคนที่ติดตั้งตามคลิปก่อนหน้านี้ของผมนะครับผมเนาะแล้วก็เปิดไม่ได้นะครับผมพอเปิดขึ้นมาแล้วมันขึ้นแบบนี้นะครับผมให้เราทำการโหลดตัวนี้ขึ้นมานะครับผมเนาะซึ่งเข้าไปโหลดใน Discord ของ MAIL VAGRANT ได้เลยนะครับผมก็ขอยศแล้วก็ไปที่ OpenIV นะครับผมเนาะมันจะมีให้ดาวน์โหลดอยู่ซึ่งผมแปะเอาไว้เป็นตัวอย่างแล้วก็คือจะเป็นรูปนี้แหละเนาะเราสามารถกดไปดาวน์โหลดได้เลย วิธีการลงนะครับผมให้เรากดแตกไฟล์ก่อนนะครับ แตกเฮียไปนะครับผมเนาะ แล้วก็ มาที่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็เนี่ย copy สองตัวนี้ได้เลยนะครับ กด Ctrl C นะครับผม copy นะครับผม ใครไม่เข้าใจอะไรให้อ่านให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็พอกด copy เสร็จแล้วมาที่โฟลเดอร์ของ อ่า ไดรฟ์ C นะครับผม แล้วก็มาที่ Windows นะครับ ทีนี้ก็กด Ctrl V วางได้เลย นะครับผม อันนี้ผมลงไปแล้วมันเลยให้ทับนะครับผม แต่ยังไงคนที่ลงทีหลังก็ต้องทับเหมือนกันนะ กดทับไปได้เลยนะครับผม ทีนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็สามารถกดเปิด OpenIV ขึ้นมาได้ปกติแล้วนะครับ ถ้าใครยังเป็นแบบนี้อยู่เนาะ หรือว่าใครยังแก้ไม่หายก็ลองคอมเมนต์ไว้นะครับผมเดี๋ยวจะหาวิธีแก้ให้เนาะอันนี้ก็เปิดได้ปกติแล้วนะครับผมสำหรับส่วนของ OpenIV ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับผมอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถ คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมเนาะ